กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยคือเก่าคือเดิมพี่น้อง มามื้อนี้ก็ สิมาอัปเดตห้องน้ำของ น้องแพรวพี่น้องเอ้ยทางสร้างเพิ่นกำลังเซลๆอยู่บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดไสพี่น้องยังบ่ได้ย่างเข้าไป มามื้อนี้ก็มากับพระเอกน้อยคือเก่าพี่น้องเอ้ยยับมายับมา บ่ได้ไปกับผู้อื่นผู้ไกลดอกพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อพี่น้อง
โดยมาพบมาพ้อกับพี่น้องมื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่แต่ยังบ่ตก
มื้อนี้บ่ได้ไปไกลพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
บ่ได้ไปไกลพี่น้องขึ้นมาแต่วัดก็เลยพากันมาหาทั้งน้องแดงแล้วก็น้องแพรวพี่น้อง
แม่น ขึ้นมาก็สวยเด้อเนาะ ขึ้นมาก็
โดย ขึ้นมาก็สวยแล้วพี่น้องเอ้ยคันคนสวยใครดอกเนาะอันนี้ตะเว้นสวยเพิ่นฮ้อนพี่น้อง
อันนี้บัด
<laughs>
เป็นคนสวยใครเยอะเนาะไปใส่
คันคนสวยใครอยู่นี่ อันนี้ตะเว้นสวยฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ยเว้าหยอกเด้อพี่น้องเอ้ย
โดย
ก่อนสิเข้าไปหาทางน้องแพรวเพิ่นก็มานั่งเล่นซะก่อนจักหน่อยเดี๋ยวสิเข้าไปทางสร้างเพิ่นพุ่นแหละพี่น้อง มื้อนี้เจ้าได้หยังบ่สีมาตอนสร้างเพิ่น
ตืมให้เพิ่น100กว่าเก่าบัดนี้
ป้าสร้างร้อยเลย
เป็น 250บัดนี้
250บ่โอ
เอาสร้าง100 ตืมเอ็ม 150
้แม่นบ่ ข่อยบ่มีได้เอ็มร้อยข่อยสิเอานมได้ไปต้อนสร้าง
นี่ บำรุงเพิ่นเนาะ
<laughs> ผู้เฒ่าก็กินนมได้บ่เนาะสร้าง
บำรุงผู้เฒ่า
ปกติวันไหนแต่เด็กน้อยได้กินนมบ่สิ
อันนี้บำรุงผู้เฒ่าอันนี้
โอ้ยขอโทษพี่น้องเอ้ยขอเสียงแหบพี่น้องบ่ได้เป็นหวัดบ่ได้เป็นไอหักเสียงแหบ สงสัยสิเป็นนักร้องบ่ตอนแก่นี่ <laughs> ป้าทางหลังก็มีแต่ใบไผ่เขียวๆพี่น้องธรรมชาติ
ผมทุ่มอยู่
ใบ ไผ่บ้านเฮาเอิ้นเนาะว่าสิเนาะ
โดย
ป้าเจอพี่น้องเอ้ยอยากดำหน้าผัดฝนบ่ตกว่านี่เฮ็ดจังใดกล้าก็ยาวพี่ได้บ่สิ
ใครเจ้ายาวนี่บัด
บ่ยาวแล้วบ่มีน้ำ
ได้ สองข้อมือบัดนั้นดินผุขึ้น
แม่นบ่ โดยเดี๋ยวบ่ซีเดี๋ยวสิขอตัวไปอัปเดตทั้งสร้างเพิ่นก่อห้องน้ำก่อนจักเพิ่นเฮ็ดฮอดไสเจ้าทายแล้วล่ะบ่
โดย อัปเดต เรียบร้อยแล้ว
โอ้โอเคจ้ะเดี๋ยวสิไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ยขอโตวกันเด้อจักหน่อยพี่น้องโด
กำลังตั้งประตูขึ้น โดย สบายดีพี่น้องเอ้ย
ยเฮาสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งพุ่นแหละ อันนี้ก็เรือนของน้องแพรวแหละพี่น้องเอ้ยสะเด้เด็กน้อยไปทางใดเบิดเด้ อ้าวโดยสบายดีเด้อ
เพื่อนน้องแดง
โดยได้เฮ็ดกินหยังนี่
ตำบักหุ่งให้ช่างกินไปซื้ออยู่ห้างโดย
โอ้กินแล้วบ่ โอ้เลี้ยงข้าวซุมื้อบ่
ได้ โดย
ตำมะฮุ่งมื้อนี้
ไปซื้ออยู่ห้าง
ซื้อมะฮุ่งมาบ่
บ่ซื้อหมดตัวเขาตำ
โอ้ตำเองบ่ได้บ่มันจังได้หลาย
เอื้อยบ่มีเครื่องครบ
บ่มีหมากมันบ่
บ่มีหมากบ่มีปลาแดกปลาแดกก็มันก็บ่แซ่บบ่นัวแล้วก็เลยบ่อยากตำ
เอา ซื้อเอา
โดย
โดย เดี๋ยวขอตัวย่างไปเบิ่งใช้น้องแพรวไปใส่
ไปเหือนนางแดง
โอ้ไปเฮือนน้องแดงพุ่นบ่ โอ้โอ้โอ้พี่น้องเอ้ย
บ้านอ้ายฮักมาฮอดบ่
โอ้ยโดยโดยโอ้ยช่างนี่คือเสียงดีแท้อันนี้
ได้
ว้ายคันคิดฮอดข่อยก็เอาเฮ็ดละโงกมาต้อนเด้อเขาว่าเฮ็ดเพาะเฮ็ดละโงกออกเด้อ
บืนก่อน
มื้อนี่ต้องเอาเฮ็ดมา
ต้อนให้ มันมี แบบหนึ่ง
เอาเจ้าสบายดีข่อยละบ่ของข่อยนี่เพิ่น
อ้าวสบายดีสาวบุญเลยอยู่ดีแม่ง
โดย โดยเอาน้ำคว่ำบ่ได้กินซะเนาะ กินข้าวเที่ยงแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
ได้หยังเนาะกินมื้อนี้
ตำหุงกับหมักดอกกอ
<laughs>
กับปิ้ง <laughs> หัวใจไก่
ตำบักหุ่งก็หมักแล้วกอบ่ ว้าไวแท้อันนี้ข่อยมาว่าอันนี้ยังเหมือนมามื้อนี้ก็เลย
ทั้งบ้านทั้งยังขึ้นพร้อมกัน
อ๋อพ่อเพิ่นจาก ว่าสิฟ้าวเมื่อดำหน้าเฮ็ดไว้อีหลีพี่น้องเอ้ย
ข่อยเห็นแบบมันตกอยู่
ก็ประตูบ่น่ะ
ทั้งบ้านทั้งยัง เรียนขึ้นพร้อมกันเนี่ยเดี๋ยวนี้
อ๋อแม่นบ่ โอ้ไว้อีหลีเพื่อข่อยมามื้ออื่นสิบ่ เรียบร้อยซะบ่ซะอันนี้ ไว้อีหลี อย่าฟ้าวแล้วป้าก็ได้ข่อยมาก่อนจังแล้ว โอ้คักเลย
เอาไว้เถอะ
ว่าโอ้ประตูบ่มันยังคือสองอัน
ไผ
คือเป็นสองอันมันยังอันนี้
เอ้า
โอ้วงมันกับอันพับมันบ่
โอ้ติดเลยได้
โอ้ข่อยก็สิแม่นบ่จักเนาะ
ข่อยสิเอาให้มันแล้วไปเดียวเลย
เออแม่นบ่
ไปแรงนี่ลองเลยแรงตดพูดไปเลย
<laughs> สร้างเอ้ย อันใหญ่แล้วก็กินบ่นม
นั่น
โอ้
กินมันนมเหรอ
สร้างแท้
เอาซะก็บ่มีแนวฝากเอากินได้จังลังเทื่อมันนั่น
เจ้ารับเอาน้ำเพิ่นได้ไหม
อ๋อ
โดย
ผมเข้าใจอะไร
อ๋อ เนาะ
โดย
ผมเข้าใจอะไร
ฉันตู้นี่นะ
ใหม่แต่เด็กน้อยแล้วผู้ใหญ่ก็กินได้
99อ๋อ เจ้าไปตัดแบบไหนว่าไปได้นี่
มัน69บ่นี่99มันไปใช้ถูก
เอาเลยไปเบิ่งว่า99แล้วดิเบิ่ง
ฮะ อย่าให้กันได้สร้างเอ้ย สั้นแหละพวกออกไปโฮมบ่ค่อยสิท่ายเอา
สะทุแล้วค่ะ สะทุแล้วนี่
เว้าหยอกสร้างนี่น้องเอ้ย
มันสิฮอดแมทใช้
ไปเบิ่งแล้วกินเนาะมันผิดตัดผิดแล้วบ่
บานนี่
ห้าวบัดนี้
มาเอามาพี่มาข่อยเฮ็ดมา
บ่ผิดกันบ่ยากดอก
แล้วบ่ให้บ่
บ่เจ้ามาพี่โลดข่อยเฮ็ดมาข่อย
มันสิมาอัน
บ่
มาตัดจะคู่ที่เลย
อ๋อ
สิเฮ็ดได้กิน
บ่จักท่อได้อันนี้
เออแม่นอยู่
หกคือกัน
ของแท้
บ่คือกันบ่คือพ่นขึ้นสูงแท้ซะ คือพ่นขึ้นสูง
เอาสูงได้เจ้าพื้นที่มันลงพุ่นได้เนาะมันต่ำ
อ๋อที่มันรูปบ่
มันอยู่แต่ตัวนี้มันก็ยัง
คักแล้วนี่มันจังน้ำบ่ท่วม
มันมีแต่69นะเนี่ย มา
69 บ่มันยังตัวมาแทกใหม่
อุ้ย
แทกบ่ว่านั่นได้กิน
บ่ได้เรื่องเลย
ไผได้ผิดนี่เนาะ
บ่ได้เรื่องไอ้ทางเขา
บ่สร้างเฒ่าบ่ได้เรื่องบ่
ไหน
เอาเจ้าเอา67ครึ่งเด้อ
ตัวนี้เลย ลงตัวนี้มือพักนี่ดู
67ครึ่งบ่
ลงพักปักจูดู
บ่เอาผักนะผักนั่นก็ยังบ่ฮอด99ดอก
เอา
เออเด้อ
6 7ครึ่ง
เออ67ครึ่งนะเจ้า
มา
อ่ะมันแน่ๆได้
ตันออกไหมนึง
ถ้า67ครึ่งเอาโลด
ตันออกไหมนึง
นี่
67ครึ่ง
โอ้ย
เนาะ
รุ่นนั้น
อันรุ่นยองย่อ
รุ่นนั่นแหละดี ดีแล้วเขาโบทัน
ว่าสบายดีได้หลายคนแท้อันนี้
จะครึ่ง
ใช่บ่แม่น
เอ้า
ใช้67ครึ่ง
อ้าวจับมาแล้วบัดพิษอีกแล้ว
ยังว่าแล้ว
โอ้ยได้สิบมายังแล้วเว้านะสิบสร้างบ่เท่าเคยบ่เจ้าเว้านะ
ครับ ลูกเคยไปว่าโบทอไปเท่าวันไปเท่าชัดที่เขา
มันบ่แม่น มันบ่แม่นว่าชิดลูกเคย
เออ
เว้าชิดลูกเคย
เออสิทธิ์ลูกเคยบ่
ชิดลูกเคยยังบ่ซ้ำบ่เท่า
เออแม่นบ่บัดลูกเคยฉลาดได้
ลูกเคยจะเท่าเท่านี้ก็ยาก
ได้ใส่พ่อเฒ่าคือเก่าบ่
ยังบ่ให้บ่เท่าคือเก่า
นะลูกเคยบัดใส่พ่อเฒ่าบัดนี้
มันบ่แม่นชิดใด
สิทธิ์ติเบิ่งยับมาใกล้ๆก่อนซะ
ชิดลูกเคยยังบ่ซ้ำบ่เท่า บ่แม่นชิดลูกเคยใด
เป็นเฒ่ากลัวได้สิซ้ำหมด
ว่าจัง แต่ตำก็ชวนหาไม้อยู่ได้ข่อย
บ่ ชวนพ่อเฒ่าหาไม้เด้อบ่
อืม
ไผสิแห้งกว่ากันติ
จุบ่ฮอดชิดดอกนะ
บ่ได้เคยชวนกันชกมวยว่าจ้ะ
หมดแล้ว ชวนหาไม้อยู่แล้ว
เออ ไผสิไวกว่ากันติ
ไผสิโยได้เท่านั้นแหละ
เดี๋ยวของผู้หนึงบ่ให้จับ
ว่าปากคอพูนเดี๋ยว
เว้าชิด
ที่แล้วทำเห็นนุ่มกองนุ่มเพิ่นเอามาให้แล้วมัน
กินแล้วแล้ว โอ้ย บ่ ข่อยเบิ่งเด้อ มันก็เข้าอยู่บ่เดือยจ้ะ
เพราะนั้นแล้วที่แล้วกู
เออ
ผ้าแป้นก็สิเป็นอื่นเนาะ
เดี๋ยวเขามาฝนเนาะ
ผมก็ลุยแล้วไม่ต้นทั้งเจ๊
แห้ง
เป็นลมเพิ่นทั้งเจ๊
แห้งฝนแห้งลุยบ่
มันบ่แม่นมันลุยมันเฮาบ่ได้ผลนี่มันผล
มันบ่พอจะได้ฝนเนาะ
เรียกหลายมันบ่ได้ผล
ที่ไหนก็แล้วแหละมื้ออื่นมื้อฮื้อ เรียบร้อยแล้ว โอ้เราเฮ็ดลงมาทางนี้เลยน้ำเนาะ ถ้าคือบ่ใส่ท่อใหญ่ๆแล้วเนาะ เอออันนี้บ่ท่อบ่น้ำไหลบ่
น้ำอาบเจ้าน่ะ
ใส่อันซ้ำแขนจังไหลไว้ คือเฮือนข่อยน่ะท่อน้อยไหลซ่าจ้ะ
อันหนึ่ง คิดมาหลายๆคนหลายให้ แบบคือว่าอย่างเงี้ย
ห้องน้ำน้องแดงกับอันนี้ตัวได้กว้างซ้ำกันบ่
ทำกัน
แทกเอาซ้ำกันดิ
แบบเดียวอีกซ้ำกันช่องเดียวอีก
ทรงเดียวทรงเดียวบ่
ไอ้ตัว
ช่องเดียวให้มันเข้าไปเนี่ยตั้งแต่นี่นั่งแต่โทรทายครับ
เออ
อันนี้
บาร์จู
ทรงเดียวราคาเดียวบ่
ตู้ ดีเอาจับเถอะ
ฮะ
บ่ราคาปานใดลื่นมันน้อยนึง
อ้าว ตัวนี้ลื่นบ่เป็นหยังคือลื่น
นี่ลื่นแล้วตัว
ขุดยาก
ลื่นมันเฮ็ดยากแน่มันก็
อ๋อ
ขุดยากมันเฮ็ดยาก
ลำบากแน่
อ๋อเลยลื่นเงิน
ลื่นเงินตัวนั้น 8,000 ตัวนี้ 8,000 เด้อตำลง
ตัวนั้นจักพันตัวนั้น7,000
7,000
อ๋อ
ตัวนั้น7ตัวนี้8
บ่
เรื่องกันน้อยนึง
เดี๋ยวตู้เด้อ เดี๋ยวเด้อเข้ามาเด้อ มันก็บ่คือกัน สายบุญบ้านเฮาเอ้ย
หนึ่งมาบัดเฮาบัดยามเวียกแน่บัดบ่อยากมาแน่
แม่นเฮาก็สละเวลามาให้เพิ่น
ก็ขีนมาขีนเพิ่นบ่ได้ก็
ลำบากลำบนนี่
โอ้
มาหาเพิ่น
ก็เลยมาให้เพิ่น
ก็ไปซั่นแหล้ว
อันนี้แล้วเพิ่นว่ากันเฮ็ดสีมืองามเดี๋ยวเพิ่นตามมาคือเก่าได้
ทำเรียบมา
เพิ่นก็บ่อยากเอาเพิ่นก็บ่อยากเอา
คนเฮ็ดดีแล้วเขาเพิ่นนำเอาบัดนี้
คือ
คันเฮ็ดบ่ดีแล้วเพิ่นบ่ได้เอิ้นได
สาบุญบ้านนาว่าอยากให้ไปเฮ็ดอยู่บ้านนั่นมันไกลโพดมัน
มันไกลแล้วอยู่พู้
เฮามันยากเฮามันบ่มีคน
แม่นแม่นอยู่
ไปสั่งน้องสองน้องแต่นั่นไปสั่ง
โอ้มันตั้งแต่หลานสาวเจ้าบ่
หลานไผ่แล้วนั่นน่ะ
หลานไผ่เนาะ แม่นแม่น
เห็นบ่ข่อยแม่นก็ว่าอยู่ว่าหลานชาย
อ้าวหลานไผ่และแม่ละย่าเราน่ะเอื้อยเจ้าบ่
แม่ชาย น้อง
น้องบ่
ตัว
เออ
แม่นๆเว้าใกล้แต่จะเว้าใกล้ๆดีกว่า
<laughs>
แล้วมันแม่นว่าเพิ่นว่าแม่น
แม่นเลย อ้าวน้องเอื้อยเจ้าบ่เฮาว่า
น้องสาวตัวนั้นน้องทิศเฮาแหละตัวนั้น
น้องบ่ อ๋อในป้าซับบ่
น้องทิศเฮา
เฮาเห็นเราอยู่เฮือนเรากับซุมสายบุญแล้วเฮ็ดให้เฮือนเราก็
มีแต่เพิ่นแล้วไปช่วยนะจะได้หลายได้หลายคักอยู่ได้
แม่นแม่น อันน้องไล่ได้หลานเจ้า
หลาย
น้องเตน่ะเป็น
หลานไผ่
มา กูมา
ออกกันบ่นี่ออกกันบ่ออกมาเลยเนาะ
ไว้นี่ก็ได้
เอาเฮ็ดหยังอันนั้นตอกหัวปมือลูกเคยพ่อเฒ่าพ่อแห้งแหละ
ต่อแล้วว่า ต่อว่าเรื่องใหม่แล้วต่อ
บ่ใหม่เนาะ
เอาว่าเรื่องใหม่แล้วแบบใหม่
ใหม่แล้วใหม่ลูกเคยแล้วบัดนี้
จักใหม่บ่ใหม่แล้วลองมองเบิ่ง
สิเอาคืนบ่
จังว่านี่นะ
<laughs> พ่อเฒ่ากับลูกเคยเพิ่นนี่ก็ได้
เจ้าเอาน้ำมันดันถึงไว้
อืม
ไม่บ่
เก็บเอาไม้มามัดเด้อ
ไม่เส้นบ่
บ่
มันลงได้บาน
มันลงเขาก็ดันขึ้นเนาะ
ไม่ใช่
มันลงเฮาก็ดันขึ้น เฮาดันตีนขึ้น เบิ่ง ถ้าว่า หูจักมันลงหลาย เบิ่งค่อยเอาตะปูขีดก่อน เจาะลงถูก
หาไม้ห้องเลยหาไม้ห้องขึ้นบ่ได้บ่
เจาะลงเจาะลง
เจาะวงกบมัน
เจาะลงกบลง
ขีดไว้ก่อนขีดข้อมันก่อนเจาะ
เอาเจาะอัน พื้นมันลงไป
มันลงหลายกันแล้วสิ อันมัน ยาวหลายเขาก็เจาะตัดออกเป็นยังวงกบมัน
อืม
อันมันถึงตัวนั้นเลยก็ยากแล้ว
มัน ไป
เอาอันขึ้นเทิงอยู่ได้อันนี้นะบายนะ
เออ
บายขึ้นเทิงก่อนจึง
เอา
ตัดได้ไหม
เอาลง ลงตั้งไว้ ตั้งไว้ตั้งไว้ก่อน มาเอาเล็กมาเจาะเอาก่อน
นาเขาจะเอาแบบใหม่ให้เด้อสร้างกันทางอุ้ยเอ้ย
โอ้เออเอามาถมนี่
ผมมาใช้กับเพื่อน
ตู้มาตัดตรงนี้ตู้ ตัดมันเหมือน ตัดไปตัดเลยตั้ง
มันขาดเนาะ
ขี้ข้านตีวงกบปลอมนะ ตีวงกบปลอมนี่ แต่ว่าตัวนี้ง่ายกว่าปะจ๊ะ ตามมัน เจาะเอาเลย
ประตูไม้กับประตูอันนี้ตัวได้มั่นกว่ากันสร้าง
โอ้มันไม่ไหมเนาะ
ฮะ
บ่เคยไหมดอก
ไม้มั่นกว่าบ่
มื้อนี้หันหัวบ่จากปานใดเด้อ
แม่นบ่
มื้อนี้ค่อย ถ้ามีเด็กน้อยหลายนี่ มันบ่ฮอดปี มันจะเสียแล้ว
เขาไข่เอาเขาไข่เรื่อยบ่
ฮะ
ไข่เรื่อยติ
ว้าย กระดุนก็ยิงทอดแล้วเนี่ย
เอ้าบ่ว่าดอก
มันบางนี่นี่สบุนเลยนะฉันค่ะ
บ่
นี่
เขาบ่ยิงดอกใกล้เฮือนเราอยู่
มันนี่ เขาเห็ดความสวยงามมันอยู่ในตึกในหยังพุ่น
อืม
อยู่ในห้างในหยัง บ้านนอกเฮานี่ห้วยเจ้านั่นก็ ลุกพึ่งแล้วเจ้า
ว่าดอกสิดื้อปานนั้น
ว่าเล็กน้อยนี่เราบ่ได้นี่
เอาอีเสือคนนี้
ฮะบ่ดื้อดอกใกล้เฮือนเราอยู่เด้
เสือคนโลดมา
ทำเฮือน
ใกล้เกินเกิน
ตาเฮือนเฮาเพิ่งเจอ เป็นหลายปีแล้วเด้
เฮือนเจ้าก็ใส่นี่อยู่บ่
นี่แล้ว มันหลายปีแล้วเด้ เดี๋ยวหมดเป็นอย่างดอกเฮาเบิ่งคือว่าแล้ว
ประหยัดเอาแล้วเบิ่งแล้ว มันสิ
เฮาบ่เบิ่งก็ย่อ มันแตกเบิดแล้วไม้ก็บ่มี
มัน ยังคือกันแล้วเนาะ
มันไล่ไปหรอ เอาเรื่อง
อย่ายู่เต็มเด้อเจ้า เจ็บเอิกอยู่เจ้าว่ะเฮ็ดเวียกหนักระวังมันคืนเด้ <laughs> ขุดเอาตรงค่อย กะลาวพี่น้องเอ้ย ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสบุญก็มารีวิวเบิ่งทางห้องน้ำของเพิ่น น้องแพรวกับผู้เพิ่นไปเล่นอยู่ผู้พี่น้องเอ้ยก็บ่ได้คุยกับน้องแพรวซ้ำมื้อนี้พอมารีวิวให้เบิ่งทางห้องน้ำพี่น้อง ก็สิขอตัวกลับซะก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้กลับ ดอกพี่น้องก็สิไป ว่าสิไปอันนั่นต่อหากคือครึ้มฝนบางเที่ยก็อาจสิบ่ได้ไปพี่น้องเอ้ยก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันในคลิปหน้าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยก็สิขอตัวกลับก่อนเด้อสร้างวันนี้เด้อ
เออโชคดีโชคด
โดยี มื้ออื่นพุ่นแหละสิมาเลาะอีกคันฝนบ่ตก
อันนี้ฝนตกแห้งเลยไปดำหน้าค่อยๆก่อนเด้อ
เจ้าแลไปดำช่อยข่อยยังบ่ได้ดำพอกกอยู่
โอ้ข่อยมันเบิดก้าตาสองตาแล้ว
โอ้ยสะอ่อนเด้เนาะ หน้าข่อยยังบ่ได้ดำอยู่ ก็ โดยพี่น้องก็โอเค
หันไปแล้วมันใครเสียงตกว่ะ เฮ็ดกำลังออกแล้วมันยากเดี๋ยวนี้นะ
<laughs> โอ้แม่นบ่
เฮ็ดกำลังออกกำลังเพิ่มเดี๋ยวนี้คุณมือนี่นะ
โอ้อยากแกงเด้เนาะ
ขึ้นมาขาย
โดย โดยก็โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์เพื่อ เฮ็ดคลิปต่อไปเพื่อเป็นกำลังใจนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จังใดก็ขอขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีและ FC ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาและก็ขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจบุญที่มาสร้าง ห้องน้ำให้ทาง น้องแพรวพี่น้องเอ้ยก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและก็ขอบใจไปทางน้องพระมีน้ำที่เป็นสะพานบุญที่ดีพี่น้องเอ้ย หากกันลาไปแล้วพบกันในคลิปหน้าสบายดี